สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชัยนาวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3โดยมีผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับอาจารย์ได้ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้สเต็ป3ตัวเราไม่แตกนะครับติดคู่เดียวนะครับคู่สุดท้ายนี่นะครับโอ้เสียดายนิดๆนะครับชนะนะครับแต่ไม่พอครับคู่สุดท้ายเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานนี้3ตัวที่อาจารย์ให้บอลสเต็ป3มีอะไรบ้างก็คู่แรกก็เป็นแลนเดอร์พบกับกาลาตาสลายนะครับคู่นี้อาจารย์ให้ลองแลนเดอร์นะครับกาลาตาสลายต่อเสมอควบครึ่งลบ5ผลปรากฏก็จบไป1-1นะครับคู่นี้ได้กินครึ่งนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยส่วนคู่ที่2โอลิมเปียกอสครับพบกับบาติตลาวานะครับสโลวานบาติตลาวา คู่นี้อาจารย์ให้ต่อโอลิมเปียกอสนะครับหน้าลูกควบลูกครึ่งลบ5ครับผลก็จบที่โอลิมเปียกอสชนะ3-0นะครับคู่นี้กินเต็มนะครับถ้าใครไปแยกวันเดียวตัวเดียวนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนี่ครับเสียดายครับไม่งั้นสเต็ปแตกแล้วครับก็ชนะนะครับเรนเจอร์อาจารย์ให้กัตโกเรนเจอร์ครับให้ต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งลบ10ผลปรากฏจบที่1-0เลยนะครับชนะแต่ไม่พอครับโอ้เจ็บใจนิดๆนะครับพร้อมกับให้ต่อสกอร์สูงเลยนะครับแล้วก็แยกเดี่ยวตัวเดียวด้วยคู่นี้บอบช้ำเจ็บช้ำเลยครับการอ่านว่าโหน่าจะยิงทะลุแน่ครับบอลห่างชั้นกันเยอะนะครับ แถม อารัสเคิร์ดนี่โหแพ้ใครแพ้เยอะตลอดนะครับมีแพ้กัตโกเรนเจอร์นี่ครับแพ้น้อย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับคู่นี้วันนี้ก็ต้องต่อสู้กันใหม่นะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับยังไม่ต้องกู้บังนะครับเมื่อวานผลปรากฏก็ผลสรุป ถือว่าพอใช้ได้นะครับเข้า2เสีย1ก็ยังไม่ต้องกู้บังครับวันนี้ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่เคนโดโคตี้789ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับหรือใครจะร่วมทายผลร่วมสนุกไปกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าหรือที่ติดตามก็ Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับหรือกับอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับอาจารย์ก็มีให้บอล1ตัวทุกๆวันที่นั่นนะครับก็ฝากติดตามไว้ทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ1คู่1ตัวครับวันนี้วันศุกร์ก็ฟุตบอลยังน้อยอยู่นะครับไปเยอะกันอีกทีก็วันเสาร์นู่นเลยนะครับวันพรุ่งนี้ครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นลาลีกาสเปน คู่ระหว่างเบติสพบกับคาดิสนะครับเตะเวลาตี 2บอลเตะดึกหมดเลยนะครับวันนี้ส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นแบรสต์นะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของคู่แรกกันเลยนะครับเริ่มกันที่คู่แรก RB ไลป์ซิกครับพบกับสตุ๊ตการ์ตนะครับเป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเลยนะครับ RB ไลป์ซิก ก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้นะครับตาม pre-season แล้วก็ฟอร์มเคยเตะกันมาแล้วเตะมาแล้วครับ1นัดวันนี้เป็นนัดที่2นะครับเริ่มกันที่ไลป์ซิกเลยครับ ก็มี เริ่มกันที่แพ้ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ2-1แล้วก็ชนะอักมา1-0แพ้มงปอลิเย่1-2เสมออาแจ็ค1-1แล้วก็ชนะซันเนาเซนนะครับ4-0และล่าสุดนะครับในบุนเดสลีกานี่ครับนัดแรกก็ แพ้ให้กับไมล์นะครับ1-0ทั้งหมดก็6นัดก็มีชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับส่วนทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างก็มีชนะ เซนต์การเล่นนะครับ3-0เสมอดามสตัก1-1ชนะบีเลเฟล5-2แพ้บาร์เซโลนา0-3ชนะ BFC ไดนาโมนะครับ6-0และครั้งล่าสุดครับ ก็เปิดบ้านชนะ กอเตอร์เฟิร์สนะครับ5-1ครับก็เป็นการชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับก็เป็นไลป์ซิกชนะ 1-0 เสมอ 0-0 ไลป์ซิกชนะ 2-0 ไลป์ซิกชนะ 3-1 ไลป์ซิกชนะ 1-0 และครั้งสุดท้าย เมื่อ 25 เดือน 4 ปี 21 นะครับเป็นไลป์ซิกเปิดบ้านชนะสตุ๊ตการ์ตไป2-0ครับ ก็ทั้งหมด 6 ครั้งก็มีไลป์ซิกชนะไป 5 ครั้งเลยนะครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับทั้งคู่ลงเตะมาแล้วคนละ 1 นัดนะครับเจ้าบ้านไลป์ซิกลงเตะมาแล้ว 1 นัดนะครับก็แพ้ 1 เลยนะครับแพ้ 1 เสีย 1 นะครับ แพ้ไป 1 ครั้งแล้วก็เสีย 1 ประตูนะครับยังไม่มีคะแนนเป็น0คะแนนนะครับส่วนสตุ๊ตการ์ตลงเตะมาแล้ว 1 ครั้งชนะ 1 นะครับ ก็ได้ 5 เสีย 1 โอ้มี 3 คะแนนนะครับตอนนี้ก็ลังอยู่อันดับ 1 ของตารางเลยนะครับ ส่วน ราคาวันนี้นะครับคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ RB ไลป์ซิกเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบ5ครับลูกควบลูกครึ่งลบ87อยู่ต่อกับไลป์ซิก ได้เต็มเสีย92นะครับอยู่รองสตุ๊ตการ์ตได้87เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งลบ5ครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งลบ87อยู่ต่อสูง ได้น้ำ95นะครับได้เต็มเสีย95อยู่รองต่ำได้87เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้ RB ไลป์ซิกเป็นต่อครึ่งลูกลบ5ครึ่งลูกลบ89ครับอยู่ต่อกับได้น้ำ97นะครับได้เต็มเสีย97อยู่รอง สตุ๊ตการ์ดครึ่งแรกนะครับ ก็ได้ 8-9 เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับลูกควบลูกครึ่งบวก 95 ครับอยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้ 87 เสียเต็มครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย 95 นะครับ45นาทีครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งนะครับ45นาทีฝั่งนี้ก็90นาทีครับถึงได้เสียนะครับฝั่งขวามือก็45นาทีก็ได้เสียกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือต้องรอ90นาทีครับต้องรอจบถึงจะได้เสียนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อ RB ไลป์ซิกไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากทั้ง2ทีมในนัดแรก ถึง RB ไลป์ซิกนะครับฟอร์มจะ วันนัดแรกวันนั้นนะครับเปิด ออกไปเยือนไมล์นะครับอาจารย์มองว่าวันนั้นแพ้ไมล์ไป1-0นะครับอาจจะยังฟอร์มทีมไม่ดีนะครับนัดแรกกับสตุ๊ตการ์ตนะครับนัดแรกเปิดสนามทั่วเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ชนะกอเตอร์เฟิร์สได้ถึง5-1รั้งอันดับ1ตอนนี้ด้วยนะครับแต่อาจารย์มองว่าสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันนะครับ4ครั้งหลังสุดเป็นไลป์ซิกขยกได้ตลอดเลยนะครับ ไม่เคยแพ้ให้กับสตุ๊ตการ์ตนะครับอาจจะเป็นบอลที่รู้ทางกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับอาจจะว่า RB ไลป์ซิกชอบบอลเกตแบบนี้นะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้1เม็ดคิดว่ามีแน่นะครับ RB ไลป์ซิกน่าจะเปิดบ้าน บทเบียดเก็บชัยสตุ๊ตการ์ตไปได้แน่นอนครับ1เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นะครับวันนี้ต่อไปแล้วรุ่นเม็ด2เม็ด3น่าจะสบายกว่ากันเยอะนะครับจึงเลือกให้ต่อไปก่อนดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้นะครับข้ามไปที่ลีกฟุตบอลลาลีกาสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับคาดิสครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเบติสครับก็มีแพ้ให้กับวูฟนะครับ0-1แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้1-0ชนะลีด3-2แพ้อัลเมเรีย1-2ชนะโรม่า5-2ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีเสมอมายองก้า1-1ครับเป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3ครับส่วนทีมเยือนคาดิสครับ ฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาครับมีแพ้ลัดพามัสนะครับ2-0แพ้เอสปันยอน0-2แพ้อเมเรีย1-2ชนะแอตมาดริด4-2แล้วก็ชนะเบอร์ลี่2-0และครั้งล่าสุดนะครับเสมอเลบันเต้ครับ1-1เป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นเบติสชนะ 4-0 เบติสชนะ 2-1 คาดิสชนะ 5-3 เบติสชนะ 1-0 เบติสชนะ 1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับก็เป็นเบติส ชนะ1-0นะครับเมื่อวันที่28เดือน2ปี21นะครับก็เป็นเบติสชนะได้5ครั้ง คาดิสชนะได้1ครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านนะครับเบติสนะครับลงเตะมาแล้ว1ครั้งเสมอ1นะครับได้1เสีย1มี1คะแนนครับหลังอันดับ6ของตารางขณะนี้ส่วนคาดิฟทีมเยือนครับก็ลงเตะมาแล้ว1ครั้งเสมอ1ได้1เสีย1เช่นเดียวกันนะครับก็มี1คะแนนหลังอันดับ6ของตารางเช่นเดียวกันครับก็อันดับติดกันคะแนนใกล้กันนะครับ ผลได้เสียก็ เท่ากันเลยนะครับ ส่วนคู่นี้ราคาออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้เรอัลเบติสนะครับเป็นต่อ1ลูกลบ5ครับลูกลบ84อยู่ต่อกับได้น้ำ89นะครับได้เต็มเสีย89ครับอยู่รองคาดิสนะครับก็ได้84เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งขาวนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งบวก98อยู่ต่อสูง ก็ได้90เสียเต็มนะครับส่วนอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย98ครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้เรอัลเบติสนะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่ง บวก10นะครับบวก90ครับก็อยู่ต่อกับเสียน้ำ82นะครับได้82เสียเต็มอยู่รองคาดิสนะครับครึ่งแรก หน้าเสมอควบครึ่งนะครับได้เต็มเสีย90ส่วนราคาสูงต่ำนะครับครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกลบ5นะครับลูกลบ79ครับอยู่ต่อกับสูงนะครับครึ่งแรกก็ได้เต็มเสีย87ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้79เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อเบติสเจ้าบ้านไปนะครับคู่นี้การมองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับ6เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ดูค่อนข้างสูสีกันนะครับแต่ว่าถ้ามองกันตามชั้นบอลแล้วก็เกรดบอลนะครับเบติสดูยังไงก็ดีกว่าคาดิสเยอะแยะเลยนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้นะครับ กับฟอร์มของทั้งคู่ด้วยนะครับที่สถิติที่เคยเจอกันนะอาจารย์มองว่าก็ เป็นเบติสนะครับที่ขยกได้ดีกว่าตลอดนะครับอาจารย์จึงมองว่าเจอกันทีไรก็เป็นเบติสเก็บชัยเหนือคาดิสไปได้ตลอดนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับกับ1เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนนะครับ ต่อไปแล้วไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ต่อเบติสไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่3วันนี้นะครับข้ามไปที่ลีกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการพบกันระหว่างแบรสต์พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้เริ่มกันที่แบรสต์เจ้าบ้านนะครับก็มีแพ้ให้กับสตาร์ทบีโอชินนะครับ1-2 แพ้น้อง1-3 แพ้ พาราเบเนกนะครับ4-2 แพ้มายองก้า1-2เสมอลียง1-1แล้วก็ล่าสุดนะครับเสมอแลน1-1ครับก็เป็นการชนะ1เสมอ2แพ้3นะครับส่วนทีมเยือนปารีสนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะเอาบวกนะครับ2-1ชนะออลิน1-0เสมอเซบีย่า2-2 แพ้ริวนะครับ1-0ชนะทัวร์2-1แล้วก็ ครั้งล่าสุดนะครับก็ชนะสตาร์บูครับ4-2 เป็นการชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันนะครับเป็นปารีสชนะ 3-1 ปารีสชนะ 5-2 ปารีสชนะ 2-1 ปารีสชนะ 3-0 ปารีสชนะ 3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เคยเจอกัน 24 เดือน 5 ปี 21 ครับเป็นปารีสบุกไปชนะแบสได้2-0 นะครับทั้งหมดเจอกัน 6 ครั้งเป็นปารีสชนะไปทั้งหมด 6 ครั้งเลยนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับลงเตะมาแล้ว 2 นัดทั้งคู่นะครับก็ เริ่มกันที่แบสนะครับลงเตะมาแล้ว 2 นัดเสมอ 2 นะครับก็ได้ 2 เสีย 2 มี 2 คะแนนครับหลังอันดับ 11 ของตารางขณะนี้ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับลงเตะมาแล้ว 2 นัดชนะ 2 นัดเลยนะครับได้ 6 เสีย 3 มี 6 คะแนนครับรั้งอันดับ 3 ของตาราง ขณะนี้นะครับส่วนคู่นี้ราคาออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ปารีสเป็นต่อมี 2 ราคานะครับมีหน้าลูกควบลูกครึ่งควบ2กับลูกครึ่งนะครับอาจารย์เลือกให้ดูหน้าลูกครึ่งดีกว่าครับลูกครึ่งบวก10นะครับลูกครึ่งบวก89นี่ครับ บวก89อยู่ต่อกับปารีสนะครับเสียน้ำ83ครับได้83เสียเต็มส่วนอยู่รองแบทก็ได้เต็มเสีย89นะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกครึ่งลบ5นะครับ3ลูกครึ่งลบ89อยู่ต่อกับสูง ได้เต็มเสีย97ครับอยู่รองต่ำได้89เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้ที่ปารีสเป็นต่อ ครึ่งควบลูกลบ10นะครับครึ่งควบลูกลบ10นี่ครับอยู่ต่อกับครึ่งแรกครับครึ่งควบลูก เสียน้ำ92นะครับได้92เสียเต็มอยู่รองแบทครึ่งแรกครับ ได้เต็มเสียเต็มนะครับ 1.00 ส่วนสูงต่ำครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกครึ่ง ลบ5นะครับลูกครึ่งลบ85อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกได้เต็ม เสีย93ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้85เสียเต็มนะครับนี่45นาทีครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับ45นาที90นาทีครับหลายท่านก็ยังถามอาจารย์มาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าจะเลือกลงทุนขวาหรือซ้ายก็ยังงงๆนะครับอาจารย์ก็จะขอแจ้งว่าทางขวามือก็เป็น half time นะครับ45นาทีได้เสียนะครับส่วนทางซ้ายมือก็เป็น90นาทีนะครับถึงจะได้เสียนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไปครับคู่นี้ อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะนะครับเพราะว่านักเตะในทีมซุปตานี่สู้ปารีสไม่ได้แน่นอนครับวันนี้อาจารย์มองว่ากับราคาที่ออกไปเยือนนะครับเป็นต่อลูกครึ่งบวก10นะครับก็ ดูว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับถึงวันนี้นะครับจะยังไม่มีเมสซี่นะครับเมสซี่ยังไม่ลงนะครับแต่อาจารย์ว่าตัวที่ยังมีอยู่ก็ดูค่อนข้างดูดีกว่าแบดเยอะนะครับยังดูเหนือกว่าเยอะอาจารย์จึงมองว่าลูกครึ่งแบบนี้นะครับมีช่องกินก็2ลูกอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนครับก็ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ราคาสูงต่ำนะครับเปิดที่3ลูกครึ่งลบ5วันนี้อาจารย์ว่าคู่นี้ยิงเยอะแน่นอนครับจึงเลือกว่าให้ต่อปารีส แซงต์แชร์แมงไปดีกว่าครับเจอกันครั้งหลังๆนะครับก็6เกม6ครั้งหลังสุดที่เจอกันก็เป็นปารีสนะครับขี่ได้กว่าตลอดนะครับก็เป็นวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้ครับที่อาจารย์เคยแจ้งไว้ยังไงวันนี้ก็ยิงแน่นอนครับ ต่อไปแล้วรุ่นเม็ด2เม็ด3เม็ด4สบายกว่ากันเยอะนะครับถ้าได้เร็วไหลแน่นอนครับคู่นี้จึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3วันนี้นะครับสเต็ป3ตัวที่อาจารย์ให้ไว้วันนี้ก็คือให้ต่อ RB ไลป์ซิกให้ต่อเบติสและให้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่จะแยกบอลเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกฟันธงเน้นๆไปเลยนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้2เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนนะครับกับราคาลูกครึ่งบวก10แบบนี้ ถ้าได้เร็ววันนี้ไหลแน่นอน2เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่ส่วนท่านไหนนะครับที่ชอบบอลสูงต่ำเน้นบอลสูงต่ำจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกต่อสูงไปที่คู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ครับ วันนี้อาจารย์คิดว่าแบบปารีสยิงทะลุแน่นอนนะครับกับเจอกับ แบดนะครับน้องมาแบบนี้อาจารย์มองว่ายังไงก็ไม่น่ารอดนะครับ1เม็ด2เม็ด3เม็ดมีแน่นอนครับต่อไปลุ้นเม็ด3เม็ด4สบายกว่ากันเยอะนะครับจึงเลือกว่า เลือกเดี่ยวตัวเดียวให้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงครับแล้วก็ต่อสกอร์สูงหน้า3ลูกครึ่งลบ5ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่าน หรือท่านไหนนะครับที่ชอบ อยากได้ VIP ส่วนตัวหรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะร่วมทายผลไปกับอาจารย์นะครับร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือเข้าร่วม เข้าเล่นที่เดียวกับอาจารย์นะครับก็แอดไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3วันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ